เริ่มการแข่งขัน
พบเป้าหมาย
Double kill
มาช่วยฉันเร็ว พบศัตรูแล้ว ถูกโจมตี เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน มีศัตรู ฉันบาดเจ็บแล้ว มี sniper ระวัง มีคนยิงฉันอยู่
Double kill
พบเป้าหมาย
Triple kill
ถูกโจมตี พบศัตรูแล้ว ระเบิด โอ้ยเจ็บจังฉันบาดเจ็บแล้ว เอาระเบิดฉันไปกินเด็กกระสุนพบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน ถูกโจมตี ฉันบาดเจ็บแล้ว ฉันบาดเจ็บแล้ว เปลี่ยนกระสุน มีคนยิง โอ้ยเจ็บจังกำลังเปลี่ยนกระสุน โอ้ยเจ็บจังมีศัตรู มีคนยิงฉันอยู่ มาช่วยฉันเร็วยิงฉันอยู่กำลังเปลี่ยนกระสุน
กำลังจะชนะแล้ว
เปลี่ยนกระสุนเป้าหมายอยู่ตรงนั้นโอ้ยเจ็บจัง
กำลังจะชนะแล้ว
มีคนยิงฉันอยู่ มีคนยิงฉันอยู่กำลังเปลี่ยนมี sniper มีคนยิงฉันอยู่ ถูกโจมตี โอ้ยเจ็บจังเปลี่ยนกระสุน ถูกโจมตี เป้าหมายอยู่ตรงนั้น ฉันบาดเจ็บแล้ว มีพวกซุ่ม
มีพวกซุ่ม
พบเป้าหมาย